คำว่า โดมครอบโลกที่พวกเราได้ยินต่อกันมาจากทฤษฎีต่างๆ จากคนอื่นๆ หรือนักเขียนนักวิทยาศาสตร์ หรืออะไรก็ตามแต่ สิ่งที่กล่าวมานี้ มันมีจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่ทฤษฎีที่เราได้ยินมาจากข้อมูลโลกแบน ที่ว่า มีรูปโดมขนาดใหญ่ครอบไว้อยู่เพื่อกักขังมนุษยชาติให้ติด อยู่กับ ระบบนั้นไปตลอดชีวิต แต่ถ้าให้ตอบ เลยว่าโลกเรามีโดมครอบไว้อยู่หรือไม่ คำตอบ มันอาจจะอยู่ในตัวพวกคุณก็ได้ คำตอบที่แท้จริง อาจจะไม่มีใครมาบอกกับพวกเราโดยตรงหรอก มันอาจจะอยู่ในตัวพวกเรานั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะมองหาคำตอบนี้ได้หรือเปล่า หรือบางทีก็เคยมีคนมาบอกเรา แล้วก็เป็นได้อาจจะเป็นตั้งหลายปีที่ผ่านมา แต่เราอาจจะจำไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเราได้คำตอบมาแล้วว่ามีโดมครอบโลกจริงๆ หรือบางคนอาจจะได้คำตอบอีกรูปแบบหนึ่งที่ตรงกันข้าม นั้นก็แสดงว่า คำตอบนั้นเขาก็ต้องการให้เราพิสูจน์เองว่า มันมีจริงได้อย่างไร หรือมันไม่มีอยู่จริงเลย แต่สำหรับคำตอบของผมนั้น ผมก็มองไม่เห็นคำตอบที่แท้จริงหรอกว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ แต่ผมจะลองเอามาวิเคราะห์ ตามความรู้ที่ผมได้มา แบบนี้ละกัน ถ้าโลกเรามีโดมครอบไว้จริงๆ แล้ว พวกโครงการที่ปล่อยจรวดขึ้นไปบนชั้นอวกาศ ทำไมจรวดถึงสามารถทะลุชั้นบรรยากาศของโลกออกไปสู่ห้วงอวกาศได้ ถ้าให้ผมวิเคราะห์ตามความเข้าใจ โดมที่ครอบโลกไว้ มันก็คงเป็นโดมที่ไม่มีรูปร่าง ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าหรือสัมผัสได้ แต่อาจจะเป็นโดมทางพลังงานตามที่เราเข้าใจกัน แม้ขนาดวิญญาณ ผี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น สิ่งเหล่านี้ยังสามารถเดินทะลุสิ่งที่เป็นวัตถุทางกายภาพได้เลย ถ้าโดมที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ แล้วทางวัตถุที่จับต้องได้หรือสัมผัสได้นั้นก็มีโอกาสที่จะออกไปจากโลกได้นะสิ แม้กระทั่งคน สัตว์ สิ่งของอื่นๆ ก็สามารถออกจากโลกได้ แล้วถ้าออกไปแล้วล่ะ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่า ยานอวกาศที่เราอาศัยอยู่ หรือว่าขับเคลื่อนไป ออกจากโลกของเราจะมีความเร็วแสงพอเพื่อจะเดินทางหรือแสวงหาดาวดวงอื่นๆ ที่สามารถให้มนุษย์อยู่หรือสัตว์ดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าดาวดวงอื่น จะมีแรงโน้มถ่วง หรือไม่มี หรือมีแรงโน้มถ่วงก็จริง แต่ค่าของแรงโน้มถ่วงนั้น มันต้องต่างออกจากโลกของเราไปอยู่แล้ว และเราจะรู้ได้ยังไงว่าดาวดวงอื่นมีค่าสนามแม่เหล็กเท่าไหร่ ดีไม่ดี หรือดาวบางดวงอาจจะไม่มี สนามแม่เหล็กเลยก็ว่าได้ และ จะรู้ได้ยังไงว่าดาวดวงอื่นนั้นจะมีแสงจากดวงอาทิตย์ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ เพราะการดำรงชีวิตของร่างกายมนุษย์นั้น ต้องอาศัยแสงแดดอยู่ด้วยอยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงนั้นโลกเรา หรือเทคโนโลยีที่ปัจจุบันที่อยู่ในโลกเราก็ยังไม่สามารถถึงจุดนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเรามองในทางพลังงานหรือว่าจิตวิญญาณ ถึงแม้ว่าวัตถุทางกายภาพจะสามารถ ออกจากนอกโลกได้ แต่จิตวิญญาณมนุษย์หรือสัตว์ ก็ยังติดอยู่ในระบบโลกเราเหมือนเดิม ยังมีตายเกิดตายเกิดวนอยู่อย่างนี้ ต่อให้เราออกไปจากโลกได้ และเสียชีวิตอยู่กลางอวกาศ หรือเสียชีวิตอยู่ในยานอวกาศ หรือดาวเทียม หรือ เสียชีวิตอยู่ในดาวดวงอื่นก็ตาม สุดท้ายแล้วเราก็ถูกดึงกลับมาอยู่ หรือกลับมาเกิดบนโลกและเรียนรู้ใหม่อีกครั้ง เพราะทางพลังงานหรือจิตวิญญาณของพวกเรา ยังไม่ได้ทำการล็อกเอาท์จากระบบดาวโลก ก็เลยต้องติดในโลกนี้ สิ่งนี้ก็อาจเป็นโดมที่ยังกักขังพวกเราให้ติดอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิด ความหมายของโดมครอบโลกที่ผมเข้าใจมากที่สุดก็คือ โดมที่1 การที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร มาจากไหน และหลงเข้าใจว่าชีวิตการเป็นมนุษย์ หรืออยู่ในร่างกายนั้นคือตัวตนของเรา จึงเกิดการยึดติด ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ ชื่อเสียง เงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์ หน้าตา สิ่งนี้ ล้วนแล้วให้เกิดการโลภและสนุกในการเล่นอยู่ โดมที่2 อัตตา อีโก้ ก็คือพฤติกรรมอารมณ์ในทางลบๆ เช่น ความโศกเศร้า เสียใจ อิจฉาริษยา ความคับแค้น ความเกลียดชัง ความโกรธ เหงา เบื่อหน่าย บ่น กลัว สิ่งนี้แล้วที่ทำให้ต้องสร้างข้อมูลไม่ดีเพิ่มให้แก่ดวงจิตของตัวเองอีก ซึ่งหลายคนก็เข้าใจมาตลอดในแบบเดียวกันว่าอารมณ์ลบต่างๆนี้มันเป็นธรรมชาติในตัวมนุษย์ ธรรมชาติตัวนี้ก็หลอกให้เราหลงติดอยู่ในโดมนี้เช่นกัน โดมที่ 3 ความรักแบบมีเงื่อนไข เช่น รักเพื่อหวังผลประโยชน์ หวังค่าตอบแทนว่า ตัวเธอเป็นของฉัน ตัวฉันเป็นของเธอ รักในแบบความวิตกกังวลว่า กลัวคนที่เรารักจะแอบทำอะไรที่เราคาดไม่ถึง จะไปแอบมีใครหรือเปล่า จึงนำให้เราไปสู่ความหึงหวงจนเกิดการทะเลาะกันระหว่างคนรักของตัวเอง จนเกิดการพรากชีวิตหรือฆ่ากันในที่สุด อันนี้ยกมาแค่บางเคสเท่านั้น ไม่ได้เหมารวมใครทั้งสิ้น ส่วนตัวผมก็ไม่ได้แสวงหาความรักจากภายนอกอะไร มีความรักกับการอยู่คนเดียว หรืออยู่กับตัวเองมากที่สุด อย่างน้อยเราไม่ต้องมีพันธสัญญากับใคร โดมที่ 4 ความทุกข์ที่เกิดกับเราหลายสิ่งหลายอย่าง เช่น การที่เราทำอะไรในทางที่ไม่ดี หรือทำให้เกิดการเบียดเบียนต่อคนอื่นหรือสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย และจิตใจผู้อื่นจนทำให้คนคนนั้นเกิดทุกข์จากการบาดเจ็บ และเจ็บจากการฟังคำพูดของเราที่เราพูดทำร้ายจิตใจของคนนั้นในทางลบๆ ซึ่งสิ่งนี้ที่ทำให้โดมที่ครอบโลกนี้หนาขึ้นเข้าไปอีก แต่เป็นโดมครอบโลกสำหรับโลกส่วนตัวของเรานี่แหละ การกระทำหรือการพูดสามารถเป็นพลังงานได้เช่นกัน เราส่งพลังงานในรูปแบบไหนออกไปให้คนอื่นได้รับรู้ จักรวาลก็รับรู้ได้เช่นกัน และจักรวาลก็สามารถส่งพลังงานจากคำพูดของเราที่เราพูดออกไปนั้นย้อนกลับเข้ามาใส่ตัวเองได้เสมอ ซึ่งโดมแห่งความทุกข์นี้มันก็มีหลายอย่างเช่น การยึดติดกับอดีตที่ไม่ดีของตัวเอง จนนำเราเข้าไปสู่แห่งความทุกข์ได้ รวมทั้งการนึกถึงและคาดหวังกับอนาคตมากจนเกินไป จนเกิดการวิตกกังวลว่ามันจะเป็นตามที่เราคาดหวังได้หรือไม่ ซึ่งมันก็เป็นทุกข์จากความกังวลอยู่ดี เพราะทำให้เราไม่โฟกัสกับการอยู่กับปัจจุบันหรือความสุขที่อยู่ตรงหน้าเรา ความทุกข์มันก็มาในรูปแบบความขาดแคลนเหมือนกันเช่น เรื่องการเงินบ้าง ไม่พอใช้จ่ายค่านั่นนี่บ้าง ทุกข์จากการเป็นหนี้สิน หรือทุกข์จากเพื่อนที่ทำงาน หรือคนที่รู้จักต่อว่าด่าทอ บูลลี่ หรือมีปัญหากับเราบ้าง การเสพสื่อโซเชียลในทางลบไม่ว่าจะเป็นข่าวที่มีความรุนแรงทำให้เราเกิดอารมณ์โมโหได้ จนทำให้เราเกิดการเกี่ยวพลังงานจากการที่เราเสพข่าว เกิดความคับแค้นใจนั้นได้เช่นกัน โดมที่ 5 ตัดสินคนอื่นด้วยวิธีการต่างๆ เช่น นินทาผู้คนที่คิดว่าผู้คนเหล่านั้นทำตัวไม่ดี หรือแสดงพฤติกรรมที่ไม่พอใจต่อเรา ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง แต่เราลืมพิจารณาตัวเองว่าดีพอหรือเปล่า หรือมีอะไรต้องปรับปรุงอะไรบ้าง นินทาว่าคนนั้นหน้าตารูปร่างสันทัดไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ก็คือการตัดสินรูปลักษณ์ภายนอกโดยที่ไม่มองเข้าไปในจิตใจคนเหล่านั้นว่าเป็นยังไง ตัดสินความสามารถของคนคนหนึ่งโดยเป็นการด้อยค่าความสามารถของเขาเหล่านั้น ทั้งๆที่ยังไม่ลงมือพิสูจน์ต่อหน้าต่อตาเราเลยด้วยซ้ำว่าเขามีความสามารถทำบางสิ่งบางอย่างออกมาดีหรือไม่ แต่สุดท้ายเราก็ด่วนสรุปด่วนตัดสินว่าเขาไม่มีความสามารถหรือเก่งพอที่จะทำสิ่งนั้นได้ การตัดสินอีกรูปแบบหนึ่งของโดมที่ 5 นั้น คือการบังคับเจตจำนงเสรีของคนอื่น เพื่อให้คนอื่นหรือคนนั้นมาเป็นแบบที่เราเป็นโดยที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะเป็นแบบนั้นเหมือนเราหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ก็คือโดมชนิดหนึ่งที่ครอบเราให้ไม่เป็นอิสระในการเป็นตัวตนที่แท้จริง เพื่อที่จะล็อกเอาท์ออกจากโปรแกรมนี้ ทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือโดมครอบโลกแบบที่ผมเข้าใจในทางพลังงาน หรือทางจิตวิญญาณ ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจว่าโดมต้องเป็นลูกแก้วทรงกลมครอบโลกเอาไว้ หรือบางคนก็เข้าใจว่าเป็นตาข่ายโยงกันเป็นเส้น หรือตัวเลขรหัสที่เป็นเส้นๆยาวๆก็มี ซึ่งเป็นการตีความเข้าใจในแบบของแต่ละคน ที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดเช่นกัน สำหรับผมคำตอบที่ผมได้ว่าโลกเรามีโดมครอบไว้หรือเปล่า คำตอบคือ ใช่สำหรับผม แต่อาจไม่ใช่สำหรับคนอื่น การที่เราจะล็อกเอาท์หรือ แฮ็กช่องโหว่เปิดช่องโหว่ให้โดม มันขยายออกมาได้ ก็คือการฝึกยกระดับจิตตามที่พวกเราเข้าใจกัน บางคน อาจจะฝึก จากทางศาสนาที่เรานับถือกัน หรือ บางคนอาจจะ เข้าใจในทางจิตวิญญาณสากล ซึ่งผมไม่ได้มาเล่าวิธีการหลุดพ้นอะไร แต่อย่างใด ผมแค่มาวิเคราะห์คำตอบของโลกเรามีโดมครอบไว้จริงหรือเปล่า ซึ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมด มันไม่ใช่คำตอบแบบชัวร์ๆแต่เป็นการวิเคราะห์ความเข้าใจ ในฉบับของผมเอง อาจไม่ได้ถูกต้องเสมอไป ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ อย่างที่ผมเล่านั้น แสดงว่า สิ่งนี้ก็คือคำตอบของผมและของพวกคุณเช่นกัน